สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
สวัสดีครับ Asean Insights กับดรสุกิต เอื้อมหเจริญครับ มาต่อจากคราวที่แล้วครับ เราคุยเรื่องแผนรบเจ้าถิ่นสู่ AEC ครับ trick ที่ 1 รู้เรารู้เขา มา trick ที่ 2 เลยดีกว่าครับ เราจะรู้ยังไงว่ารู้เรารู้เขา ใช้สูตรผมครับ 6W1H ครับท่านผู้ชมครับ 6W1H ง่ายๆครับ Who Whom What Where When Why How ครับ เอาแค่ตัวเนี้ยไปใช้ แล้วเราจะพบอะไรบางอย่าง เช่น Who เราเป็นใคร Whom เราจะขายให้ใคร What เราจะขายอะไรนะครับ Where ขายที่ไหน When เมื่อไหร่ Why อย่างไร แล้วก็ How ทำอย่างไรให้ขายได้ดี ง่ายๆ 6 trick นี้บวก 1 นะครับ 6W1H ก็คือเท่ากับ 7 trick นี้แหละนะครับ ถ้าลองไปคิดง่ายๆ จริงๆ ท่านทำอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจัดระบบความคิดนิดนึง เช่น ท่านจะขายอยู่ในประเทศไทย ขายทัวร์ให้กับคนอินโดนีเซีย เรามีอะไรที่คนอินโดนีเซียอยากได้ ก็เอาตรงนั้นมาเชื่อมกัน เอา 6W1H ไปใช้ ฉะนั้นถ้าตรงนี้ท่านลองทบทวนบ่อยๆ ท่านก็จะพบสิ่งที่น่าสนใจ ทีนี้เราบอก เอ๊ะ เรารู้เราอะรู้ แต่รู้เขาใช้สูตรอะไรไปครับ เราใช้สูตรนี้ครับ D G B แล้วก็ Psi ครับ D G B Psi คืออะไรครับ ก็คือ demographic เขาเป็นคนอย่างไร คนอินโดนีเซียมีอยู่ทั้งหมด 17,000 เกาะ อยู่กันไป 6 โซนของเกาะหมู่เกาะเขา ลักษณะนิสัยต่างกัน เราก็ต้องรู้สึกว่าเขาเป็นคนยังไงแบบไหน เขาชอบอะไรกินอะไร บินไปดูเขาครับ ดูวิถีเขาและเอามาปรับใช้ที่เรานะครับ เขาอยากกินอาหารบอกได้ครับ คนอินโดนีเซียทั้งหมดเกือบทั้งประเทศชอบทานหวานนำครับ ฉะนั้นต้มยำกุ้งของเราสุดยอดยังไง ต้องหวานนำไว้ก่อน ใส่น้ำพริกเผาก็น้ำพริกเผาต้องหวานนำเขาไม่ชอบกินเผ็ดมากเท่าไหร่นะครับ อันที่สองครับเขาอยู่หมู่เกาะอะไร geographic ครับ เขาชอบอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ พฤติกรรมเขาเป็นคนอยู่แบบนี้ ร้อนไหมชื้นไหมเป็นอย่างไรนะครับเขาเป็นคนลักษณะยังไงของในพื้นที่นั้นๆนะครับ อันที่3ครับสำคัญที่สุดนิสัยครับเขาชอบซื้ออย่างไรเขาเป็นคนแบบนี้เขาชอบซื้ออะไรซื้อเสื้อผ้าเขาชอบซื้อของเล่นเขาชอบซื้อของฝากแบบไหน จุดนี้คือจุดสำคัญ ถ้าเราไม่รู้นิสัยเขาคุณทำธุรกิจให้เขา ศึกษาเขายากมากครับ และสุดท้ายก็คือ เรื่องของ psychographic ครับก็คือ นิสัยใจคออุปนิสัยเชิงลึกของเขาและนี่คือนิสัยส่วนตัวเช่น เป็นคนชอบใช้เงินเฟ้อชอบซื้อเสื้อสีแดง ชอบซื้อ ของอะไรที่มันมีเหตุบอกถึงนิสัยนะครับงั้น trick ตรงนี้ก็จะบอกว่า DGB Psi คืออะไร และสุดท้ายครับคือกลุ่มที่เรียกว่า STP STP ก็คือ segment กลุ่มนี้ เจาะไปหาใคร และกลุ่มนั้นดึงขึ้นมาสักคนหนึ่งเป็นกลุ่มที่น่าสนใจที่สุดยกตัวอย่างเช่น ผมจะไปเอากลุ่มที่เป็นลูกค้าที่อยู่ในบาหลี บาหลีชอบทัวร์อยู่แล้วแต่บาหลีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชนกับเราเราคงดึงคนบาหลีมาเที่ยวแบบพัทยาไม่ได้แต่เขาอาจจะชอบอีกแบบหนึ่งหรือคนในจาวานะครับคนในเซาท์จาวาหรืออีสต์จาวาก็ตามเขาชอบเที่ยวแบบทะเลมากกว่าไหมไม่เขาอยู่เกาะเขาแนว่าทะเลเขาอาจจะไม่ชอบเขาชอบเป็นเมืองเป็นช้อปปิ้งเขาชอบ MBK เขาชอบมาบุญครองเขาชอบแพลตินัมมากก็จัดทัวร์ช้อปปิ้งแพลตินัมฮะ จุดนี้คือจุดสำคัญนั้น key ประเด็นก็คือ STP นะครับย้อนไปที่ DGB Sign และย้อนไปหา 6W1H trick 3 ตัวนี้ก็คือหลังจากรู้เราเราต้องรู้เขาด้วย 3 สูตรนี้ถ้าท่านทำได้ลองทวนครับสอบถามมาได้ที่ผมนะครับตามอีเมลที่ให้ไว้ตอนท้ายรายการท่านดูแล้วกันแล้วมาคุยกันผมต้องให้คำปรึกษาท่านได้แน่นอนครับก็คงฝากตรงนี้ไว้ในขณะเดียวกันครับของฝากเหมือนเดิมครับท้ายรายการ เรามีถุง VR ASEAN นะครับน่ารักมากเลยมาแจกให้ท่านครับ SMS มาที่ 0816495656 ครับว่า ถ้าเราจะต้องรู้เขาเรามีสูตรอะไรใน3สูตรเมื่อกี้ที่ผมกล่าวไว้ ตอบมาแค่สูตรเดียวพอครับ3สูตรเมื่อกี้ไม่รู้ว่าผมจะไม่ทริคให้ท่านละครับผมพูดย้ำตั้งหลายทีเอาแค่1ใน3สูตรเมื่อกี้ตอบมาครับที่ 0816495656 SMS เราจะแจกถุงอาเซียนให้ท่านทันทีครับโอเคสำหรับวันนี้Asean Insights กับดร.สุกิตต้องกลับลาไปก่อนครับพบกันในสัปดาห์หน้าตอนที่3ครับลึกกว่านี้อีกครับ
วันศุกร์เช้ามาถึงแต่เช้า แล้วเราก็ต้องลากันในวันศุกร์นี้ไปอีกวันหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับรายการ Thailand Corridor ระเบียงไทยเชื่อมใจอาเซียนนั่นเองแหละค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณกระทรวงการต่างประเทศ สถานเอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทย แล้วก็การท่องเที่ยวมาเลเซียละค่ะที่ทำให้รายการของเราได้นำสิ่งดีๆมานำเสนอกับคุณผู้ชมนะคะสิ่งใดที่เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรา หรือว่าเป็นความเหมือนในความต่าง เราก็นำมาใช้กันได้ละค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ